แล้วคุณก็กดหยิบชามมาวางหนึ่งอันน้องดูนะคะน้อง
อ่าอ่า
แล้วก็กดซุปใส่
เตี๋ยวอ่าเนี่ยเสร็จแล้ว
แล้วก็ผักใส่
ใส่ผัก
ยังไม่เสร็จ
<laughs> เจ๊
ใส่ซอส
เจ๊อย่าเวน
ยังอะเจ๊อะ
<laughs> คุณไปที่เก้าอี้อ่ะมันนั่งได้เลยถ้าเจออะไรแปลกๆให้นั่งลงถูกไหมคะเราใช้คิวดูดวงใช้ดวงตาที่สามได้ แต่หมายังเห่าเลยนะปกติจริงเหรอคุณเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วมาขอบคุณด้วยนะ ไม่แต่หน้าหน้าเมื่อกี้มันดูหน้าหลอนด้วยนะ
ที่เห่า
หน้าแบบเหมือนผีอ่ะ
หน้าเราก็หลอนเมื่อหันหน้ามาดูกันเองก่อน
อ๋อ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 โอเคโอเค
ผม
<laughs>
แล้วเหมือนเราเราเรา
เห็นผมเห็นหน้าคุณแล้วผมนึกถึงตาเชน
อุ้ย คุณอันเนี้ยแปลกนั่งกูนั่งกูนั่งด้วยเอ้ยกูกลัวเฮีย
กูนั่งแล้ว
อะไรอะไรอะไร
กูกลัว
เออไม่ทันแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยตรงต้นไม้มีตัวอะไรไม่รู้
กูกดคิวดูไปแล้ว
วิชอวิชอเสิร์ฟเลยวิชอเสิร์ฟเลย
คนนี้ปกติคนนี้ปกติ
แป๊บนึงมือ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 แม่ชีมันเอาอะไรวางไว้บนนี้เรา
อะไร อะไรหรอ อะไรอะตุ๊กตาวูดู
เอ่อเขาเขาตุ๊กตาวางไว้
ตุ๊กตาวูดูเก็บได้ไหมอะ
ไปเก็บดิไปเก็บดิ
คุณตัวเก็บดิ
เดี๋ยวเขาเก็บเอง
ผมเหรอไหนอะเอาเก็บอะ
เก็บแล้ว เอาไปทิ้ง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 
ทิ้งไงล่ะ
นั่ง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 แล้วหายนั่งแล้วหาย
อุ้ย แม่ชีมันแกล้งเราเหรออะไรเนี่ยนั่งกันแล้วเอาเอานั่งแล้ว
นั่งแล้วหาย นั่งแล้วหาย
และประเด็นคืออะไรรู้ไหม
เอาเอา
เออบนต้นไม้มันมีสองคนแล้วอะ
ใช่ค่ะมันมีกระสือมาเพิ่มค่ะ
มีอยู่แล้วค่ะ
ใช่นะ
อันนี้ปกติป่ะแต่เขาดูเป็นพ่อค้า
แล้วมึงไปถามดิเผื่อกูนั่งอยู่
ไม่ไม่ไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติ
คุณกดคิวดูเหรอ
มันเป็นถุงคุณกดคิว
ไม่ปกติ
เฮ้ยมันเป็นศพมันปลอมตัวมานะ
ดามิไม่มานั่งเหรอ
กูกูไม่เชื่อเขากูลองกดดูอ่ะตายเลย
เดินมานั่งได้คิวแล้วมันก็เดินมานั่งยังไม่ตาย
ไม่คุณ
เอายังไม่ตายเหรอยังไม่ตายนึกว่าตายแล้วนึก
เออนั่ง
ไม่
ว่าตายแล้ว
คุณคุณ
ว่ากูต้องซื้อ
Oke, harganya dua belas ribu ya.
โอเคโอเคโอเค
คนนี้ปกติฮะคนนี้ปกติ
เอ้ยไม่ตายก็ดีแล้ว
เฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติ
ไม่ปกติยังไงอะ
ไม่ปกติ เป็นเป็นแหนมเนืองฮะ
เป็นแหนมเหรอ
อืมโดดีดงโดดีดง
แต่
ไม่ชอบกลับมา
แต่มันสั่งของนะ
เดี๋ยวผมดูดิมันบอกว่าให้
เอา
ตายไปแล้ว
อะไรนะ
ไว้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  ไม่ปกติจริงๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยขยับไม่ได้แล้วอะตายแล้วเหรอ
ยัง
ตายแล้ว ตายแล้ว